เรา จงมาสรรเสริญพระเจ้า ยกใจ เราสู่สวรรค์วิมาน รวมแส สองด้วยดวงใจชื่นบาน สาธุการพระองค์ เราจงมารวมใน มิสซา รวมบูชาถวายแด่พระองค์ มอบชีวิตด้วยดวงจิตซื่อตรง พร้อมองค์พระเยซู
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดาและความสนิทสัมพันธ์ของพระจิต สถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องให้เราได้ยอมรับว่าเราเป็นคนบาป เพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วยว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมายด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วยช่วยวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระผู้ทรงสรรพานุภาพ โปรดทรงให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับการชำระ จากการปฏิบัติกิจแสดงการกลับใจในเทศกาลมหาพรต เพื่อจะได้มีจิตใจเลื่อมใสเฉลิมฉลองวันสมโภชปัสกาที่ใกล้จะมาถึงนี้ ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและของราชเป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือปฐมกาล ยาโคบรักโยเซฟมากกว่าบุตรคนอื่นๆ เพราะโยเซฟเกิดมาเมื่อยาโคบชราแล้ว ยาโคบตัดเสื้อยาวที่สวยเป็นพิเศษให้โยเซฟ เมื่อพี่ชายเห็นว่าบิดารักโยเซฟมากกว่าบุตรคนอื่นๆ ต่างก็เกลียดชังเขามากจนไม่ยอมพูดดีด้วย พี่ชายของโยเซฟไปเลี้ยงแพะแกะของบิดาในบริเวณเมืองเชเคม อิสราเอลบอกโยเซฟว่า พี่ๆของลูกกำลังเลี้ยงแพะแกะอยู่ที่เชเคม มาสิ พ่อจะส่งลูกไปพบเขา โยเซฟจึงตามไปพบพี่ชายที่เมืองโดธาน พี่ชายเห็นโยเซฟแต่ไกล ก่อนที่โยเซฟจะมาถึง จึงวางแผนจะฆ่าเสีย เขาปรึกษากันว่า ดูสิ เจ้าคนช่างฝันมาแล้ว มาเถิด เราจงฆ่ามัน โยนศพมันลงไปในบ่อ แล้วบอกว่าสัตว์ป่ากัดกินมันแล้ว เราจะได้เห็นกันว่า ฝันของมันจะเป็นจริงเพียงใด รูเบนได้ยินเข้าก็หาทางจะช่วยโยเซฟ ให้พ้นจากเงื้อมือน้องๆของตน จึงพูดว่า อย่าถึงกับเอาชีวิตกันเลย รูเบนจึงเสริมอีกว่า อย่าหลั่งเลือดเลย เพียงแต่โยนมันทิ้งไว้ในบ่อในถิ่นทุรกันดารก็พอแล้ว อย่าทำร้ายมันเลย รูเบนแนะนำเช่นนี้เพื่อช่วยโยเซฟให้พ้นจากเงื้อมือของพี่ชาย แล้วจะนำไปส่งคืนให้บิดา เมื่อโยเซฟมาถึง พี่ชายก็ช่วยกันจับเขา ถอดเสื้อยาวที่สวยเป็นพิเศษ ซึ่งเขาสวมอยู่ แล้วโยนลงในบ่อ บ่อนั้นแห้งไม่มีน้ำ แล้วพี่ชายทุกคนก็นั่งลงกินอาหาร ทันใดนั้นเขาเงยหน้าขึ้น เห็นกองคาราวานของชาวอิสมาเอล กำลังเดินทางมาจากแคว้นกิเลอาด จะไปประเทศอียิปต์ มีอูฐบรรทุกยางสน เครื่องเทศและยางไม้หอมมาด้วย ยูดาห์จึงแนะนำพี่น้องว่า ถ้าเราฆ่าน้องและกลบเลือดไว้ จะได้อะไรขึ้นมาเล่า เราจงขายน้องแก่ชาวอิสมาเอลดีกว่า เราจะได้ไม่ต้องทำร้ายเขา เพราะเขาก็ยังเป็นน้องและเป็นสายเลือดเดียวกันกับเรา พี่น้องทุกคนก็เห็นด้วย เวลานั้นพ่อค้าชาวมีเดียนผ่านมา พวกพี่ๆจึงโยนโยเซฟขึ้น จึงดึงโยเซฟขึ้นจากบ่อ แล้วขายให้แก่อิชมาเอล เป็นราคาเงินหนัก20 บาท พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดิน ความรอดขององค์พระเจ้า
พระองค์ทรงเรียกความอดอยากมาสู่แผ่นดิน ทรงทำลายเสบียงอาหารของเขาจนหมดสิ้น ทรงส่งบุรุษผู้หนึ่งล่วงหน้ามาก่อน คือโยเซฟผู้ถูกขายเป็นทาส
ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดิน ได้เห็นความรอดขององค์พระเจ้า
เท้าของเขาถูกจองจำด้วยโซ่ตรวน คอของเขาติดอยู่ในปลอกเหล็ก จนกระทั่งคำพยากรณ์ของเขาเป็นจริง พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าพิสูจน์ว่าเขาบริสุทธิ์
ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดิน ได้เห็นความรอดขององค์พระเจ้า
กษัตริย์แห่งอียิปต์จึงมีพระบัญชาให้ปล่อยเขา ผู้ปกครองประชาชาติปล่อยเขาเป็นอิสระ ทรงแต่งตั้งเขาเป็นหัวหน้าและราชสำนัก และให้ผู้จัดการทรัพย์สมบัติทั้งหมดของพระองค์
ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดิน ได้เห็นความรอดขององค์พระเจ้า
เชิญยืน
ขอสรรเสริญเยินยอพระองค์ ราชาธิราชผู้ทรงเกียรตินิรันดร
พระเจ้าทรงรักโลกอย่างมาก จึงประทานพระบุตรเพียงพระองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่มีความเชื่อในพระบุตรจะมีชีวิตนิรันดร
ขอสรรเสริญเยินยอพระองค์ ราชาธิราชผู้ทรงเกียรตินิรันดร
ผู้ทรงเกียร ติ พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระสารตามคำบอกเล่าของนบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาหัวหน้าสมณะและผู้อาวุโสของประชาชนว่า ท่านทั้งหลายจงฟังอุปมาอีกเรื่องหนึ่งเถิดคหบดีผู้หนึ่งปลูกองุ่นไว้สวนหนึ่งทำรั้วล้อม ขุดบ่อย่ำองุ่นสร้างหอเฝ้าให้ชาวสวนเช่า แล้วก็ออกเดินทางไปต่างเมือง เมื่อใกล้ถึงฤดูเก็บผล เจ้าของสวนจึงให้ผู้รับใช้ไปพบคนเช่าสวนเพื่อรับส่วนแบ่งจากผลผลิต แต่คนเช่าสวนได้จับคนใช้ทุบตีคนหนึ่งฆ่าอีกคนหนึ่งเอาหินทุ่มอีกคนหนึ่ง เจ้าของสวนจึงส่งผู้รับใช้จำนวนมากกว่าพวกแรกไปอีก คนเช่าสวนก็ทำกับพวกนี้เช่นเดียวกัน ในที่สุดเจ้าของสวนได้ส่งบุตรชายของตนไปพบคนเช่าสวนคิดว่า คนเช่าสวนคงจะเกรงใจลูกของเราบ้าง แต่เมื่อคนเช่าสวนเห็นบุตร เจ้าของสวนมาก็พูดกันว่าคนนี้เป็นทายาท เราจงฆ่าเขาเสียเถิด เราจะได้มรดกของเขา เขาจึงจับบุตรของเจ้าของสวนนำตัวออกไปนอกสวนแล้วฆ่าเสีย ดังนี้เมื่อเจ้าของสวนมาเขาจะทำอย่างไรกับคนเช่าสวนพวกนั้น บรรดาผู้ฟังตอบว่าเจ้าของสวนจะกำจัดพวกใจอำมหิตนี้อย่างโหดเหี้ยม และจะยกสวนให้คนอื่นเช่า ซึ่งจะแบ่งผลคืนให้เขาตามกำหนดเวลา พระเยซูเจ้าจึงตรัสว่าท่านไม่ได้อ่านในพระคัมภีร์หรือว่า หินที่ช่างก่อสร้างทิ้งเสียนั้น ได้กลายเป็นศิลาหัวมุม องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงกระทำเช่นนั้น เป็นที่น่าอัศจรรย์แก่เรายิ่งนัก ดังนั้นเราบอกท่านว่าพระอาณาจักรของพระเจ้า จะถูกยกจากท่านทั้งหลาย ไปมอบให้แก่ชนชาติอื่น ที่จะทำให้บังเกิดผล เมื่อบรรดาหัวหน้าสมณะและชาวฟาริสีได้ยินอุปมาเหล่านี้ ก็เข้าใจว่าพระองค์ตรัสถึงพวกเขา จึงพยายามจับกุมพระองค์ แต่ยังเกรงประชาชน เพราะประชาชนนับถือพระองค์เป็นประกาศก พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
ท่านไม่ได้อ่านในพระคัมภีร์หรือว่าหินที่ช่างก่อสร้าง ทิ้งเสียนั้นได้กลายเป็น ศิลาหัวมุม เวลาที่เราฟัง บทอ่านจากหนังสือปฐมกาลแล้วก็ฟังพระวสาร ในวันนี้เราก็มองว่าเป็นเรื่องที่คล้ายกัน แล้วก็รู้ว่าในโลกปัจจุบันก็มีสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้น บางที เรามองถึงสงครามที่เกิดเรามองถึง เหตุร้ายต่างๆที่เกิดในโลกก็เป็นผลมาจาก จิตใจร้ายของมนุษย์ ใจอิจฉาใจโลภใจที่เต็มไปด้วย การเห็นแก่ตัวการเอารัดเอาเปรียบกัน แล้วก็ก่อให้เกิดสิ่งร้ายต่างๆมากมายที่เกิดขึ้น ท่าทีของใจที่พระเยซูเจ้าพระองค์ปรารถนา ที่จะให้พวกเรามี ไม่ใช่เป็นท่าทีของใจ อำมหิตเหี้ยมโหดที่จะ ขจัดสิ่งร้ายต่างๆด้วยความโหดเหี้ยม เหมือนกับในพระวสารที่บอกวันนี้ แต่ต้องกลายเป็นจิตใจ ที่เมตตา ตามแบบอย่างของพระเยซูเจ้า จิตใจที่เมตตาที่ให้อภัย แม้กระทั่งที่กางเขน ที่พระองค์ให้อภัยแก่คนที่ทำร้ายพระองค์ ให้อภัยแก่โจรที่กลับใจ และนี่ต้องเป็นท่าที ของชีวิตของเรา และนี่แหละคือ การเป็นศิลาหัวมุมขององค์พระเยซูเจ้า พระองค์มีใจที่เมตตาแม้มนุษย์จะ ไม่ สนใจหรือว่า ห่างเหินไปจากทางแห่งกางเขน ที่พระองค์ได้มอบให้ แต่พระองค์ก็ยังคงมีใจเมตตาอยู่เสมอสำหรับทุกคนที่หันกลับมา สู่ทางของพระเจ้าหันกลับมาแล้วก็กลับใจของตนเองเสียใหม่ ดังนั้นในช่วงเวลามหาพรตเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับเรา ที่เราจะได้กลับมาสู่ทางแห่งความศักดิ์สิทธิ์และที่สำคัญก็คือ สู่ทางแห่งความรัก อันศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระเจ้าที่มีต่อเราทุกคนและให้เรารีบเลียนแบบอย่าง ความรักอันศักดิ์สิทธิ์นั้น ตามแบบอย่างที่องค์พระเยซูเจ้าพระองค์ได้ให้กับเรา มหาพรตจึงจะมีความหมาย และจะกลายเป็นมหาพรตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักของพระเจ้าและ เราจะได้เฉลิมฉลองปัสกาด้วยความชื่นชมยินดีอย่างแท้จริง ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปัง ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดิน และน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่น ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์ และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
ข้าแต่พระเจ้าขอพระเมตตาช่วยเตรียมจิตใจผู้รับใช้พระองค์ให้ถวายสักการะบูชานี้อย่างสมควร และให้เขาดำเนินชีวิตอย่างเลื่อมใสศรัทธาด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริง และเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหน เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นพระองค์ทรงกำหนดเวลาพิเศษให้บรรดาบุตรของพระองค์ตัดกิเลสชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ รู้จักใช้สิ่งอนิจจังในโลกนี้อย่างถูกต้องโดยมีใจจดจ่อกับสมบัติอันถาวรในโลกหน้า ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามของพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนชีพพระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนชีพของพระคริสตเจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์ เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้า นักบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญญาราศีนิโคลัสและบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเจ้าทรงรักเรามากถึงกับโปรดให้เราได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระองค์ และเราก็เป็นเช่นนั้นเราจึงภาวนาด้วยความมั่นใจว่า
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นภยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้า พระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์ และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ ให้เราได้มอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลก กรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข ข้าพเจ้าไม่สมควรจะเสด็จมาประทับ
ไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจ พระกายพระคริสต์เจ้า
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับศีลศักดิ์สิทธิ์เป็นมัดจำว่าจะได้รับความรอดพ้นตลอดนิรันดรแล้ว โปรดทรงให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีความมุ่งมั่นในชีวิตจนกว่าจะบรรลุถึงความรอดพ้นนั้นด้วยเถิดทั้งนี้ ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสต์เจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้า ที่ให้เรามีความสุขกับพระองค์ วาจาที่ลูกรับฟังวันนี้ ลูกยินดีรับไปปฏิบัติตาม ขอบพระคุณพระเจ้า ที่ให้เรามีความสุขกับพระองค์